ห้า อันดับอุตสาหกรรมส่งเสริมลงทุนสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มใดฉายแววโตติดตามในคลิปนี้ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาคุยกันในเรื่องของเทรนด์ธุรกิจอุตสาหกรรม ห้า อันดับแรกที่มีการขอส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ มากที่สุดในปีที่แล้ว ซึ่งตรงนี้เองจะเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าธุรกิจใดที่มีแนวโน้มเติบโต จึงมีการลงทุนและสร้างการไหลเวียนของระบบเศรษฐกิจไปถึงถึงการจ้างงาน แต่ก่อนจะคุยกันในเรื่องนี้นะคะ อยากชวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ M Report Channel ค่ะ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้สรุปตัวเลขส่งเสริมการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการขอส่งเสริมการลงทุนมากที่สุด ห้า อันดับแรก อันดับที่หนึ่งจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งมีมูลค่าขอส่งเสริมการลงทุนมากถึง สามแสนสี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท ตามมาด้วยอันดับที่สองเป็นกลุ่มยานยนต์และชิ้นส่วนที่มีมูลค่า แปดหมื่นสองพัน กว่าล้านบาท ในขณะที่อันดับที่สามคือกลุ่มเกษตรและอาหาร และอันดับที่สี่เป็นเรื่องของปิโตรเคมีและเคมีภัณฑ์ และอันดับที่ห้าเป็นเทคโนโลยีชีวภาพ ในปีที่ผ่านมาการลงทุนในกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ขยายตัวอย่างมาก จำนวนโครงการเพิ่มขึ้นมากถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่มูลค่าการลงทุนมากกว่า สามจุดห้า เท่าในปีก่อนหน้า จากที่มีการลงทุนขนาดใหญ่ในกิจการผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ ไปจนถึงการทดสอบแผ่นเวเฟอร์และแผงวงจรไฟฟ้า นอกจากนี้ยังมีการลงทุนจากกิจการผลิตวงจรพิมพ์กว่า ยี่สิบ โครงการใหญ่ ทั้ง พี ซี บี พี ซี บี เอ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และยังเป็นพื้นฐานในการต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมอื่น ทั้งยานยนต์ไฟฟ้า ในเรื่องของโทรคมนาคม อุปกรณ์การแพทย์ ชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าอัจฉริยะ ดิจิทัล และระบบอัตโนมัติ สำหรับรายนามบริษัทที่ขอส่งเสริมการลงทุน เช่น Go Circuit Electronics ไต้หวัน Union Technology ทั้งสองรายผลิต พี ซี บี และผู้ผลิตโน้ตบุ๊ก เอช พี อย่างบริษัท คิว เอ็ม บี และ Inventec สาระดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ Precision Tooling Service Center หรือ พี ที เอส ซี นะคะ ให้บริการเปลี่ยนอะไหล่และบำรุงรักษาปั๊มน้ำและ Cooling Tower ค่ะ ไปกันก่อนแล้วค่ะ คลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ M Report Channel จะได้ไม่พลาดพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ